อะไรเตรียมกรี๊ดเอาไว้เพราะว่าพวกเขาเตรียมจะลุยเอเชียทัวร์ครั้งแรกค่ะเตรียมโชว์สุดพิเศษด้วยพิเศษขนาดไหนช่วงหน้าฟังคำตอบค่ะ
Friends sing together. La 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 la. Friends do things together.
La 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 la.
Friends walk together. La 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 la. Hop and lock together. They and him together. La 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 la. Everyone together. Friends.
สกอตดีปีใหม่
ขอให้ทั้งปีหน้าดีตลอด มอบสกอตรังนกแท้
ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ย เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดี เดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
มาออกแบบชีวิตให้แตกต่าง กับ Yamaha Fazzio
Yamaha Fazzio ทำถึงดีไซน์จึง ไม่มีซ้ำ
เจนใหม่สไตล์เนี้ย
ส่งฝาต่อไม่ต้องรอปีหน้าบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพแจกต่อสู่ปีที่ห้าแจกต่อมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกต่อทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมกว่ายี่สิบหกล้านบาทดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซแล้วเขียนบีบส่งมาที่กล่องรับฝาชิงโชคส่งต่อถึงเจ็ดพฤศจิกายนหกเก้า
New Yamaha พี จี วัน เท่มีสไตล์ได้ทุกที่ มันไปได้ทุกทาง Everyday Playful มันทุก day เท่ทุกทาง New Yamaha พี จี วัน
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
ปีคริสตศักราช สองพันหกสิบ วันที่ทุกคำทำนายบอกว่า มนุษยชาติใกล้ถึงจุดสิ้นสุด แต่มีเจ็ดคนที่ได้รับสัญญาณจากอนาคตให้ข้ามกาลเวลา เพื่อหาทางรอดสุดท้ายของโลก คำถามที่มนุษย์ไม่เคยกล้าถาม และพาเราก้าวข้ามความกลัว เตรียมตัวเดินทางเพื่อหาคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเดียว สองพันหกสิบ Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ทาง The Concert
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
สกอตดีปีใหม่
ขอให้ทั้งปีหน้าดีตลอด มอบสกอตรังนกแท้
ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดมกราคม สองพันห้า หกสิบเก้า
ยืนหนึ่งในใจเตเรื่องเมนูปลา ปุ้มปุ้ยพร้อมเสิร์ฟ เปลี่ยนเมนูปลาให้เป็นเรื่องง่าย หลากหลายความอร่อย ทานได้ทุกมื้อ นึกถึงเมนูปลาต้องปุ้มปุ้ย เสิร์ฟสำเร็จ เด็ดทุกเมนู
มาแต่งกันไหม แต่งไหม แต่งไหม
คันเนี้ยแต่งไหม แต่งสนุกได้จุก
แต่งไหมไหม แต่งได้หลายจุด
มีกี่จุดก็แต่งให้สุดไปเลย
ยามาฮ่าฟาซิโอ
เจนใหม่
สไตล์เนี้ย
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ วงการ T-Pop คึกคักมากเลยค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ข่าวดีของวง Proxy